สวัสดีค่ะ คุณเคนบ้านนากับมา เยี่ยมชมดอกคัตเตอร์ค่ะมื้อนี้ ดอกคัตเตอร์เป็นจั่งใดเขาเอาไปเฮ็ดไอ้ดอกไม้สดจัดดอกไม้พวกไอ้งานต่างๆที่ต้องการใส่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันงามจังได เข้ามาใกล้ๆดอกน้อยๆนะฮะ
ดอกน้อยๆน่ารัก
งั้นเป็นแบบนี้ สวย ไปเฮาก็ย่างเยี่ยมชม ไปเรื่อยๆ
อ๋อผึ้งหลายหลาย
มีสุ่มถ่ายรูป
เขา รดน้ำไงก็เลยจืด
เพิ่งหลายหรือว่าเพิ่งตอดมือนะ เพิ่งตอดมือสิมีโศกเด้
ไม่ว่า
มันสวยอ่ะ
เอ๊ะเจ้าเป็นเลยไปนั่งก่อน
นี่มันจะตอดเหรอ
มิมจะตอด <laughs> ระวังเพิ่งตอด มิมตอด เขาบ่ให้ข้ามจ้ะ เฮากับขวามไปจั่งซี้ก็ได้
ได้อยู่
<laughs> อ๋อ นี่เด้เฮาก็มานั่ง
ไปย้ายมาคุยกัน
มันเลย
เอามาคุยงานกัน
เบอร์
ถ้าเจ้าของกันนะ
ถ้าผู้ใดอยากแวะมาชมเยี่ยมชมมันก็อยู่ข้างๆสวนทานตะวันค่ะขาขึ้น ถ้ามาจากกรุงเทพแบบมันสิ อยู่เส้นทางขาขึ้นไปทางเพชรบูรณ์ถนน เพชรบูรณ์หล่มสัก อยู่ซ้ายมืออยู่ข้างทุ่งทานตะวันนั่นแหละ
แถวสระบุรี
มาถ่ายให้ สวยอ่ะสวยอ่ะเอาเร็วเอาเปิดหน้า
โอ้ยแม่เหลือง
นางเซลฟี่
เอาเปิดหน้าเอา
เปิดนะ
ถ่ายคนละ
งามงามงาม
ยิ้มเดี๋ยวปะ
แม่นเหลี่ยมตายาย
แดด
อู้นวิวถ่ายรูปพูนนะ
เหลื่อมตา เอามา
วิวถ่ายรูปแบบ อันนี้
เหลี่ยมตาแฮง
ชื่อไร่ พชาติบุพชาติ ไร่บุพชาติ
บุพชาติ
ค่ะไป หนึ่งสอง แชะ
กดแลได้ปะ
เอาแบบที่เผลอแม่ เดี๋ยวเขาจะเอามา
ไปเข้าไปถ่าย เฮาต้อง
ทานตะวันเหรอ
ย่างเป็นนี่นะ อันนี้มันอยู่ส่วนมันไร่มันติดกันนะเนาะพูดถึง อยู่ติดกับเขาไปอากาศดีพร้อม
แม่นค่ะ โอ้ย
สวยมากเลยอ่ะ
คิดมาก
อันนี้คริสต์มาสนะคะ
คิดมาก
จัดไว้เป็นซุ้ม ผึ่งมาตอมกินแกสรเด้ อันนี้ทุ่งทานตะวันก็ เริ่มสิ โรยราแล้วเพราะว่ามารอบที่แล้วนี่ มันเริ่มเหี่ยวแล้วรอบที่แล้วมันกำลังบานดี
กำลังสิบานเด้เนี่ยอันทุ่งนั่นเหี่ยวแล้ว
ไอ้ต้นนี่กำลังสิบานก็มีแบบโรยไปแล้วก็มีหรือว่าบานแล้วก็
นี่ก็อันนี้กำลังจะบาน
อันนี้สวย
กำลังจะบานค่ะ
เบอร์
ใส่เมียนนั่นแหละ
1 2 3เบอร์ หน้าใหญ่ <laughs> ซ้ำกันเลย
อะไรจะใหญ่กว่ากัน
<laughs> หน้า
ดอกทานตะวันกับหน้าฉัน
เอาถ่ายด้วยถ่ายไปด้วย
อะไรจะใหญ่เท่ากันใหญ่กว่ากัน
อะไรจะใหญ่กว่ากัน
อ๋อทำไมมันมืดๆวะเจ๊
เหมือนเหรอ
อันนี้
แวะมาเที่ยวได้ด้วยค่ะ ถ้า วันหยุดก็พากันมาเที่ยวได้ค่ะเพราะว่าอากาศดีมากเลยแต่ช่วงนี้กำลังแบบอากาศอุ่นๆเย็นๆนะคะบรรยากาศแถวบ้าน
มีเหลี่ยมตา ไปบนดาวไหม ไปอยู่บนดาวไหม
แถวไอ้เขตนอกเมืองนะคะ ตรงนี้ก็คนก็มาแวะถ่ายรูปหลายเนาะเพราะว่า
จะบอกเหรอ
ผมให้ยังไม่รู้
ตรงนี้มันเป็นสถานที
ใส่ห่มวก
พักผ่อนแล้วก็สถานที่
แต่หม้อมันไม่เคยเลย
ย่างชม
ลองเปิดเบิ่งตัว
สวนนะคะสวนดอกไม้
ลองดู
อันนี้ก็ดอกคัตเตอร์สีขาวๆเนี่ยดอกคัตเตอร์
โอ้ขาวสวยจังเลย
มันมีสีม่วงพร้อมเนาะน่ะเห็นบ่
แม่น สีม่วงหน่อยเดียวเอง
สีม่วงสวยอ่ะ นี่ไหม
The Hulk
เห็นเบิ่งความสีม่วงงามๆไหม
มี The Hulk ด้วย มี The Hulk เอาไหมไม่เอาเหรอ
อ่ะ
เนี่ยสีม่วง
มี The Hulk
เป็นซ่อนเป็นซ่อนดีดี นะ สวยขนาดไปถ่ายรูปกัน
ถ่ายให้หน่อย
มี The Hulk ด้วย
โอ้ไปถ่ายรูปกับวิวกับอันนี้
The Hulk เด้อ
ยังสวยเลย
ฮักนะ
ฮักนะ
เออฮักนะ
ฮักนะ
หนึ่งสอง
เห็นไหมยังจือได้นะหัวเราะนั่นยังจือ
ถ่ายให้น้ำเนี่ย
มี The Hulk ด้วย
เอามาคู่พี่หนีเบิ่งบ่ได้
เดี๋ยว มันต้องใส่นี่แต่เบิ่ง
แมน ควรแนวโอ้ยโอ้ยที่สวยหน่อยมันจะมาทำ
อ่ะ
เหมือนลิงอ่ะเธอไม่เหมือนฮะ
ขายบ่ออกเด้อ ยังเห็นคือเก่าอยู่แล้วมัก
นี่ท่านี่นะ คุณแล้ว แพงดีดิเนาะ
กล้ามเป็นมัดๆอ่ะ
ลมปึ้งแล้วนี่ นี่ถ่ายนี่เด้อ จุดแลนด์มาร์ค เออ
ปัดดีๆอ๋อ
คันไผผ่านมาก็มาเที่ยว มาแวะเที่ยวได้เด้อมันก็กำลังบานงามเลยค่ะ ตรงนี้ เพราะว่า ตรงนี้มันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ทางกลับบ้านเราจั่งซี้นะ ผู้ใดขึ้นทางเพชรบูรณ์ทางลพบุรีอะมันก็สิพ้อทางซ้ายมือเด้อค่ะขาขึ้นถนน หล่มสัก ไอ้สระบุรีหล่มสัก
เสียดายเนาะสีเขียวมันหน่อยเนาะ เออสีม่วง
สีม่วงงามๆเนาะ
ใช่ อืมไม่น้อยสวย
มันมี
สีสวย
เออ
อันนี้ไม้เขาเจ้า
หรือใด
ย้อมสีไว้แล้วนะ
มันไม่ออกว่าปิดปาก
เขาเจ้าก็สิตกแต่งสถานที่ นี่ค่ะมันเป็น ต้นไม้แห้งนะเขาจะทาสี
ทุ่งไม้กวาด
มันก็เลยเป็นฉากถ่ายรูปได้นำ เอาเขาสิถ่ายรูป
สีนี้เลยเหรอ เออสวยงาม อู้เบิ่งหัวข่อยฟูข่อยก็เลยเสี่ยง
แอคท่า แดดจ้าครับ นี่เนี่ยเขามาอยู่ในมุมนี่
มุมแสง
ทำได้ดีสวย
นี่ไงแล้วก็ตากล้องอยู่ตรงนั้นแล้วก็ถ่ายเข้ามา ใครเป็นตากล้อง
เป็นตากล้องให้ก็ได้นะ
ขอบคุณค่ะ
มาไงไปมาไง
ถ่ายต้องแนวตั้งหรือแนว
ตั้งค่ะก็คือถ่ายเข้ามา
ตั้งโอเคนะ ตามนี้เลยนะ
ใช่แม่นอยู่บ่
จะน่ารัก
เปิดก็ได้แต่
อืม
โอ้ย
ไม่รู้ดูก่อน ไม่คนเมาอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
เพราะมันมองไม่เห็นภาพด้วยไงมันมืด
เอ้ยบ่สวยอยู่
ใช่มัน
มันจะเป็นเงาสิแหละ
ก็เลยว่าเออ
เรากดเจ๊กเจีย
แล้วเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะ
ได้อยู่ แล้วบ่นับ
ได้ไหม
ได้
ได้อยู่สวยสวย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายเดียวก็ได้อะถ่ายเดียว
สวยอยู่
สวยอยู่จ้ะ
ไปถ่ายเดียวที่ถ่ายให้
ขอถ่ายรูปคู่ด้วย
คนนี้คู่
ผู้ใครคะ
คนนี้ก็ได้
เอา
แล้วผมจะไปเมืองเลยละ
เอาอยู่เลยป่ะจ๊ะ
ครับ
แต่ยี่ใส่ละมนกล้องถ่ายรูปเจ้ายี่ใส่ละเอามากล้องใส่เจ้ายี่ใส่
โอ้ยผมใส่ แบบโบราณเลย สิไปโอนที่ทางให้ลูกชาย เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหลายปีแล้ว
ลูกชายมูนขอนตัวเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
จ้ะ
ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง
คุณเดียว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 
อยู่จังหวัดไหนกันนะ
อยู่ในเพชรบูรณ์นี่แหละจ้ะ
บ่
จ้ะ
ไอ้
อยู่แถวหนองไผ่
หนองไผ่ ถ้าผมก็อยู่ไอ้นี่ไอ้
โอ้ได้แล้ว แล้ว
วิเชียรบุรี
อืม
แต่นั่นแหละลูกชายผมอยู่นั่นแหละอยู่วิเชียร
สำหรับ คลิปนี้นะคะ
แต่ทีนี้
กะเฮาก็มาถึง
ผมจะไปบ้านเกิดของผมคืออยู่เมืองเลย
จ้ะ
ตรงอัน
เพชรบูรณ์ผมซื้ออยู่ที่ทางเขามืดแหละ
ป่าไอ้ ของไอ้
จ้ะ
ดอก
ก็เลิกกันเลยอ่ะ บอกว่าไงคือเลิกกันแล้ว
อิหยังเกาะ
จ้ะ
ดอกอิหยังเกาะ
คัตเตอร์
ดอกคัตเตอร์ดอกคัตเตอร์ป่านี่มันก็เริ่มสิโรยแล้วแต่ว่าป่านั้นมันก็สวยงามอยู่
อันนี้ดอกอย่างเขาเอิ้น
แล้วทีนี้ก็ ดอกคัตเตอร์
บอก เขาไปแล้วเด้อนั่นน่ะ
จ้ะ
บายเด้อ
ค่ะค่ะบ๊ายบายกล้องน้ำแน่
บ๊ายบายจ้ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
<laughs> อันนี้เขาก็มาอันเซลฟี่กันอยู่ หมอง ดอกไม้แห้งที่เขาตกแต่งไว้อย่างสวยงามเนาะมันก็มีหลายๆสีแล้วก็สามารถไอ้มาเซลฟี่ได้เฮ็ดแบบเป็นภาพสร้างสรรค์ได้จ้ะ สำหรับ คลิปนี้นะคะก็คือ เราก็มาแวะ เที่ยวแวะชมกันเนาะเพราะว่า กะ ของฝากเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ไผผ่านมาก็แวะมาแวะเที่ยวได้เด้อ มีหยังจะฝาก ผ่านมาผ่านไปผ่านมา
จ้าแวะพักผ่อนกันได้เด้อจ้าบรรยากาศดีดี
บรรยากาศดีถ้ามาแต่ยามเช้ามันสิมีหมอกมีหยังเนาะ
จ้า ดอกไม้กำลังบานด้วยจ้า
ถ้าผู้ใดได้เปิดเบิ่งแล้วสนใจกด ติดตามกดแชร์ให้เด้อจ้าบ้านคุณเคบ้านนา Channel ค่ะ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็ พอส่ำนี้เด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย